ขอบคุณพ่ออาจารย์นิกรครับ มาเป็นตัวแทนเป็นโฆษกเป็นผู้ชี้แจง ก่อนสิเปิดงานนะครับเนาะ ครับพี่น้อง ชุมชนหนองไทยทั้ง3ชุมชนครับโดยเฉพาะชุมชนหมู่13ครับ คงทราบดีครับเมื่อนี้ครับคณะกรรมการหมู่บ้าน พร้อมด้วย พี่น้องคุณพ่อคุณแม่ หมู่13หมู่4หมู่10ครับซึ่งคณะกรรมการ หมู่13ได้ไปรบกวนไปขอความอนุเคราะห์ในการ บอกบุญครับ ในการขอความอนุเคราะห์บริจาคเปิดรับบริจาครางวัลสอยดาวเป็นเงินครับเป็นผ้าป่าก็ดีครับไปบอกพี่น้อง ซึ่งกำหนด วันที่15 เมษายน 2566ครับเป็นมือกำหนดงานเนาะครับเนาะ ครับเช้านี้ ครับพี่น้องหลาย ชุมชนครับ ซึ่งคณะกรรมการหมู่13ได้ไปรบกวน และก็กราบขอบคุณพี่น้องครับคุณพ่อคุณแม่ ทุกท่านทุกครอบครัวที่คณะกรรมการเฮา ได้ไปบอกไปกล่าวครับแล้วก็ พี่น้องก็ให้ความร่วมมือครับเมื่อนี้เป็นผ้าป่าครัวเรือนและก็ผ้าป่า ส่วนครอบครัว ครับส่วนกลุ่ม ส่วนคณะ หลายกองเนาะครับเนาะ เมื่อวานนี่ก็มาหนึ่งกองเปิดปฐมฤกษ์ครับบ้านคุณพ่อสมบัติแม่บุญวาสนา นารีรักษ์ครับตลอดบุตร พร้อมด้วยเครือญาติ ครับ และพี่น้องผู้อยู่ใกล้ชิดได้ไปร่วมต่อยอดครับเมื่อวานนี้ครับยอดผ้าป่ากับ 46,820 บาทเนาะครับเนาะ สำหรับเมื่อนี้ครับหลายกองด้วยกันครับก็เสร็จสิ้นลุล่วงไปด้วยดีครับอีกไม่กี่นาทีครับวงดนตรีของเขาก็จะเปิด ช่วงรอ ความพร้อมของดนตรี ในฐานะ พ่ออาจารย์ในก่อนครับแล้วก็ผมก็เป็นตัวแทน พี่น้องหมู่13ครับกราบขอบคุณพี่น้องครับ ตามชุมชนใกล้เคียงก็ดีน้อมตุนเรื่องก็ดีนะครับเนาะ ซึ่งได้กับไปบอกบุญครับไปเปิดรับบริจาครางวัลสอยดาวและพร้อมด้วยจตุปัจจัยกับพี่น้อง ทุกท่านทุกครอบครัวครับที่มามีส่วนร่วมครับก็ขอให้เจริญ ในหน้าที่การงานและก็ สุขภาพแข็งแรงเนาะครับเนาะ พี่น้อง ส่งท้าย สงกรานต์ 2566เพราะว่าอย่างไรแล้วครับเนาะ ผมก็ ท้ายสุดท้ายครับขอบคุณพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นชุมชนหมู่ 13ของเราก็ดีครับซึ่งเป็นเจ้าภาพหลัก ครับและก็พี่น้อง ที่ตั้งผ้าป่ามาเป็นส่วนครอบครัวก็ดีครับมาจากต่างจังหวัดที่มีหน้าที่การงานครับ ซึ่งผ่านคณะกรรมการหมู่บ้านของเฮา คณะกรรมการบ้านเฮาก็ได้ไปบอกไปจา หลายจุดด้วยกันเนาะครับเนาะอาจที่เอ่ยนำบ่ถึงบ่ทัวครับทางคณะผู้นำก็ต้องกราบขออภัยครับ พร้อมกับโรงท่านก็ดีนะครับเนาะโรงท่านครับผู้มีจิตศรัทธาหลายท่านครับผมจำบ่ได้ครับ ว่าพี่น้องมีศรัทธาเหมาโรงท่าน บ่ว่าจะเป็น โรตี น้ำหวานนะครับเนาะ ก่อนหน้านี้ครับ ผมก็ยังจำซื้อบ่ได้เพราะว่า ผู้ซอยงานเท่ากับบ่หลายครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านก็ หมุนกันอยู่ครับต้องกราบขออภัยเนาะครับเนาะ ขอบคุณพี่น้อง ที่มีจิตศรัทธาสั่งโรงทานมารวม ด้วยช่วยกันครับเพราะว่าจะเป็นน้ำหวานเป็นน้ำดื่มนะครับเนาะครับ ทางผมกาสี เพราะว่าอย่างไรครับพออบตเพิ่นเร่งมาทั้งผมอยู่เพิ่นอยากเป้าอยากจาอยากพบปะกับพี่น้องอยู่ท่านสอบตเพิ่นถือ ส่วนผมก็คงน้ำเล่นเมื่อกี้นี่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม